จบแล้ว
จบแล้ว
บริบูรณ์พูนสุข
เออโอ้ยประทับใจนะ
จนแบบ complete เนาะแบบ
complete ทุกอย่างแบบ
น้ำตาไหลเลย
ชอบการชอบการอธิบายเพิ่มเติมมากในตอนจบเนาะแบบการเล่าขยายอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนที่แบบเป็นระยะเวลาที่ที่
อืมอืม
มาก coming of age มา
ที่มัน หาย
เนาะโอ้
ก
ประทับใจเลย
ดีใจที่ได้ทำเรื่องนี้ดีใจกับน้องๆด้วยคือเราอะ มีน้องที่ไปดูตอนจบเมื่อวาน
อืม
เออซื้อบัตรไปดูในโรงแล้วแบบน้องสนิทกันนั่นแหละน้องก็เมามาแบบพี่อ้อมดีมากดีมากดีมากดีแบบหยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่งบอกเลยพี่พี่ได้ถ่ายวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าพี่อ้อมดีมากร้องไห้หนักมากแล้วก็บอกว่าน้องๆนักแสดงเราให้กันหนักมากคือแบบ
อืม อืม หยุดหยุด อืม
ลองดีใจกับความสำเร็จ
น้องดีใจน้องดีใจดีใจกับทุกๆคนด้วยดีใจกับพี่แชมป์ด้วยนะเราเป็นแฟน
เนาะ
ผล
สไตล์
ซีรีส์
งานเนาะ
การกำกับของเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
กำกับ
ห่างหายไปนานเออ
มันดีมากอันนี้คือเป็นหนึ่งในเรื่องที่เรากล้าพูดเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรากล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่า
ขึ้นหิ้งแล้ว
ดี
ดี
ดีใจที่ได้ดูมันแล้วก็ไม่มีไม่มีวันที่มันกราฟตกเลยอะ
ใช่
เนาะ
สมมง
เออ ทุกตอนสมมงมากแล้วกิมมิกเล็กๆน้อยๆที่เขาตั้งใจใส่อะเห็นเห็นทุกรายละเอียดเห็นทุกอย่างเห็นความตั้งใจในงานมากๆแล้วความ ธรรมชาติของน้องไปหามาจากไหน
ใช่
เนาะ
ชกโคตรจังหวะชีวิตเลยอันนี้แบบจริงๆจังหวะชีวิตมากไอ้เจ้าต้ากับเพื่อนอะคือ
แบบ อืม
จังหวะชีวิตมากนะที่ไปเจออะคือเรารู้สึกว่าเขามีความเป็น
ใช่
character มากแบบ
แบบตรงมากเหมือนเกิดมาเพื่อบท
ตรง
ใช่กดมาเพราะบทนี้
นี้อ่ะ
ในชีวิตจริงก็เป็นเพื่อนกันมาเล่นที่ต้องเป็นเพื่อนกัน มันเลยยิ่งเหมือนแบบคิดออกปะความสนิทของตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทีมเวิร์กมันเลยแบบ run ได้แบบ
ทีมเวิร์กมาก
ดีมาก
มากโหดีใจมากดีใจหนึ่งเลยค่ะเรารู้สึกว่าเราก็คิดถึง สไตล์งานกำกับของพี่
ของพี่
ใช
แชมป์ก็ยอม่รับว่าแบบว่า
แชมป์ ห่างหายไปนานเหมือนกันเนาะ
ไม่ไม่เออห่างหายไปนานสักระยะหนึ่งเราค่อนข้างแบบคิดถึงคิดถึงสไตล์การกำกับของเขาเพราะเรารู้สึกว่าพี่แชมป์มันคนละเอียดในงานอะเออแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่
อืม
ให้ให้ความสำคัญให้ความสำคัญกับ
กับ
กับ
ในทุกๆ
ตัว
ใช
มุมมองขอ่งชีวิตตัวละครอะ
ถูกคือเรารู้สึกว่าเขาตี character แตกคือจะเป็นคนที่ถ้าเลือกที่จะทำอะไรแล้วอะเขาจะ
ศึกษาตัวละครนะ
ถึงแก่นเนาะ
เออใช่เขาจะไปสุดในเรื่องนั้นแม้ว่ามันจะต้องฉีกต้องอะไรคือจริงๆแล้ว
อืม
character เนยเป็น character ที่ challenge มากอะคิดออกไหม
มากที่ทำให้คนรัก
ว่าว่าใครจะมาเล่นได้แล้วก็
เออ ใช่
จริง
จะทำให้คนดูรักแล้วก็เอาใจช่วยอ่ะ
ถูก แล้วบทมันจะมีความก้ำกึ่งระหว่างชอบไปเลยกับไม่ชอบเลยอะ คือมันเป็น character ตัวละครที่ทำให้คนหลงรักยากถ้าถ้าทำถ้าปรุงมันไม่ถึง
แล้วเราดีใจมากที่เป็นคนใหม่อ่ะ เออมันจะ
หรือปรุงมันประดักประเดิดกว่านี้เราจะรู้สึกว่าตัว
อืม
อ่อมไปเลยอ่ะ
ละครนี้มีความ creepy มีความแบบ
เออเออใช่มัน
นิดนึงอะ
น่า
creepy
คิดออกไหมเพราะว่าแบบแต่ว่าเนี่ยไม่มีเลยเออคือเพราะฉะนั้นคือเราเลยเทเครดิตให้เต็มๆคือกำกับจริงๆกำกับนี่ได้จริงๆแล้วก็ ความแบบนักแสดงอะมึงคือ
ดีใจที่ใช้นักแสดงใหม่ทั้งหมดนะ
โห ชอบมากชอบมากเรารู้สึกว่านักแสดงธรรมชาติมากแบบ
ไม่น่าเชื่อ fresh กันใหม่อ่ะ
เออมีความเชื่อมากว่าเขาคือ character นี้จริงๆแล้วเขาก็สามารถพาเราไปสู่ความเป็นแบบการ
เนาะ
โลกของเขาอ่ะ
เติบโต เออนี่เราออกตัวนิดนึงว่าเราเป็นแฟนนิยายของคุณไรคนนี้
อืม
มากๆเราตามอ่านเรื่องเขามาเยอะมากแล้วก็เป็นหนึ่งในไลฟ์ที่จริงๆเราหยิบยกมารีวิวในช่องตลอดเลยเผื่อใครไม่รู้เราเราไม่ทำแค่
อืม
reaction นะเราทำช่วงวอดวายรีวิวนิยายซึ่งเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งที่เป็นช่วง
รีวิวนิยาย
แต่ช่อง
เป็นช่วงหลัก
เรือธง
เรือธงของช่อง
ช่วงเออช่วงหลักของช่องใครที่แบบเป็นเป็นแนวอ่านนิยายวายหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะพอเคยมาฟังเรารีวิวแหละ
อืม
ซึ่งเราตามติดงานเขามาตลอดเลยซึ่งแบบพอได้หยิบยกเอาเรื่องนี้มาทำเราดีใจมากเลยเพราะว่าเป็นหนึ่งเป็นคุณไลที่เรามั่นใจว่าตัวบทมันดี
มันดี
มันดีอยู่แล้วใช่พอสารตั้งต้นมันดีแล้วเขามา
สารตั้งต้นมันดี ต่อยอด
ปรับเปลี่ยนให้มันเป็น
บทซีรีส์
บทซีรีส์อะไรมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเ
screenplay
อืม
ส้นเรื่องหลักของมันก็ยังน่ารัก
ยังครบอยู่เนาะยังครบ
คือคุณไรคนนี้เป็นคนแต่งเขามีโอเอทที่แบบกูรักมากทุกคนแล้วคือตอนนี้คือเอาใจช่วยอีกหลายๆเรื่องในล็อตมากเลยว่าแบบอยากให้เขาหยิบยกมาทำคือมีหลายๆเรื่องของคุณไรคนนี้ที่เราแบบเรารอคอยมากเลยอะถ้ามีโอกาสแล้วเราก็คาดหวังให้มันอยู่ในมือพี่แชมป์นะเรารู้สึกว่าเราจะได้
หยิบยกนะ
ไว้ใจได้อะ
สบายใจเราไว้ใจมันได้จริงๆดีใจกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยอะแม้ว่าโอกาสในการที่จะแม้มันน้อยเหลือเกิน
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งคือมัน challenge ด้วยบทละ character ที่
อืม
ยากที่จะทำให้คนเปิดใจเนาะ
เออเออเออใช่
ใช่
สองช่องทางการ
ช่องทางการ on air
on air ที่มันค่อนข้างที่จะ
ลำบากในการดู
limited นิด นิดนึง
ลำบากลำบากอะไรอย่างเงี้ยแต่มัน mass มาได้ขนาดนี้คือต้องยกเครดิตให้ทุกๆคนอะ
ถือว่าแบบ ทั้งหมดเลยอะ
ทุกคนแบบเนาะ
ทีมเขาแบบ
แกร่งมาก
ใช่ เออคือซีรีส์สนุกอะดูยากแค่ไหนคน
คนก็หาทางไปด
คนก็หาทางดูให้ได้อยู่ดีแหละใช่ตราบใดที่ทุกอย่างที่คุณทำออกมาแล้วมันดีจริงคนมันก็อยากบอก
ู หาทางไปกิน
อยากดู
ต่อเนาะ
เหมือนร้านอร่อยอะแสะเสาะแสวงหาไป่กินได้ทุกที่
เออใช ถูกลำบากลำบนแค่ไหนก็สู้ดีใจมากขอบคุณตัวเองจริงๆขอบคุณทีมพวกเราด้วยเนาะ
ใช่เออที่ที่ทำกันมา
ที่ที่ตัดสินใจทำนะเนยคือแบบ
ช่วงเริ่มมันมีความท้าทายเยอะมากจนเกือบจะถอดใจว่าแบบเฮ้ยเราจะทำกันต่อไหม
อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่ สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดีเนาะทุก
จริง
เนาะ
คนจนสิบกว่าตัวละคร
เป็นทุกสัปดาห์ที่เรารอคอยมากๆแล้วก็แบบดีใจเรามีแฟนช่องใหม่ๆจากจาก
อืม
นะ
แบบตา
นัน
เนย
บอมเออมีแฟนช่องใหม่ๆเข้ามาแบบเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฮีลใจมากเลยเราชอบนะเวลาเราอ่านคอมเมนต์แล้วแบบน้องๆก็บอกเออมันฉีกจากกระแสที่มีอยู่มากมันมันโดดเด่นในสไตล์ของมันอะ
เนยด้วยนะตาบอม เออ อืม
คือมันไม่เหมือนไม่เหมือนใครเลยแม้ว่าแบบเออซีรีส์แนวแนวแบบ
ออกจาก mainstream หมดเลย นันนี้จะเยอะเออ
character เออ feel แบบความรักมี age gap อะไรอย่างเงี้ยจริงๆหายากอะเรารู้สึกว่าแบบ
อืม ใช่
กับซีรีส์วาย age gap ที่แบบ
นี่ก็หลายปีอยู่นะ
มสี่กับปีสี่อะมึง
อืม
เออแล้วมันมี coming of age จนถึงแบบเนยเรียนจบมันน่ารักนะเว้ยแบบ
เราอันนี้น้ำตาคลอเลยอะแบบโห
อ๋อ จริงคือนี่เราให้ง่ายมากเรารู้สึกว่าน้ำตาคลอตลอดเวลาเลยอะคือมันเหมือนแบบทุกอย่างมัน
เนาะ
มันพอเหมาะพอดีเนาะมิตรภาพ
มันพอมันถึงจังหวะเวลาที่ใช่แล้วมันก็จะแบบทุกอย่างมันก็
ใช่แล้วเราก็เชื่อในความรักของเด็กสองคนนี้มากๆแล้วเราก็ชอบอีกอย่างหนึ่งที่ที่ไม่ต้องมาเล่าว่าตกลงแล้วอะ
อืม
พ่อแม่จะสามารถ
เออจะรับหรือไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
ให้อภัยได้ไหมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาได้ในเวลา
ระยะเวลาอัน
เร็วๆวันเออ
นะตอนนี้อยู่แล้วใช่
เออ
ไม่ต้องเลยไม่ได้กล่าวถึงเลย
เราชอบไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้อง
กล่าวถึงเลยด้วยซ้
มาบอกว่ามัน
พ่อแม่โอเคแล้วหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือสุดท้ายคือให้มันค่อยๆเติบโตไปพร้อมๆกันถ้าเขายังจับมือกันวันหนึ่งมันก็จะเป็นวันวันของเขาอะถูกไหม
อืม
เออซึ่งแบบน่ารักแล้วก็ชอบมากที่
เนาะ จริง
ที่เนยคลั่งรักมากแต่สุดท้ายก็ยังเลือกครอบครัวนะ
ำใช่ใช่ดี
เออ
ทั้งๆที่แบบมันเป็นโกของเขาว่าแบบ
มาก เขาทิ้งแม่กับน้องไม่ได้
เธออยู่ไหนเราก็จะตามไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบเออครอบครัวมันคือ
เนาะเขาพูดตลอดเลยตัวตัว
ใช่
หัวหน้าครอบครัว
มันน่ารักตรงนี้แหละ
คือ ความความแข็งแกร่งของ character ของทั้งสองคนอ่ะมันชัดเจนมากอย่างตัวเนยอ่ะคือตั้งแต่ต้นอ่ะมันก็ปูมาให้เราเข้าใจชัดเจนว่าเนยเป็นคนแบบนี้สไตล์แบบนี้ความชอบแบบนี้ point ของตัวเองมีประมาณนี้ตัวของตัวของทีก็จะเป็นแบบอีกคือคนละขั้วแต่วันหนึ่งสองขั้วเนี้ยมาโคจรกันแล้วมันก็ทำให้คนดูอย่างเราอ่ะค่อยๆเห็นพัฒนาการของตัวละครที่
อืม เนา
อืม
มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมันยิ่งทำให้เราอินแล้วเราเราเลยเราเลยรู้สึกเหมือนแบบว่า
ะ
เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ของเขาตลอดเวลาว่าตั้งแต่แรกจนถึง
เนยเปลี่ยนไปยังไงทีเปลี่ยนไปยังไง
จนสุดท้ายเออ แล้วแล้วความรักที่ทำให้เนยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วตัวของทีที่พอมีเนยเข้ามามันเหมือนมันมีสีสันใหม่เข้ามาในชีวิตอะแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ทำให้ความเป็นเขามันเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่ามันมีการ
สันมากขึ้น
blend in ของความเป็นเนยเข้ามาในตัวทิความเป็นตัวทิเข้าไปในตัวเนยอะ
ทีเข้าไปในตัวเนย
แล้วมันยิ่งกลมกล่อมทำให้ตัวละครมันยิ่งชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วมันส่งต่อไปถึงตัวละครรอบๆ
อืม
ใช
ข้างที่เขาจะมา
่
support ให้ความสัมพันธ์ของคู่หลักมันดำเนินต่อไปมันผ่าน
อืม
conflict ผ่านประเด็นปัญหาอะไรต่างๆมากมายมันเลยรู้สึกกลมกล่อมมากและแบบว่ามันพอเหมาะพอดีอย่างที่อย่างที่อ้อมว่าแบบ
อืม อืม
เนาะ
คือจังหวะ moment ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เผ็ดเกินไม่เค็มเกินไม่หวานเกิน
เออ
ปรุงอร่อยมากอร่อยมาก
จริง
อร่อย
อร่อยมาก
จริงอร่อยมาก
ยำเป็นถ้าเป็นยำก็คือเป็นยำที่แบบครบรส
ครบรส
ครบรสจริงคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังกับการที่จะมาอินกับความรักของสองคนนี้จนร้องไห้อะมึงคิดออกปะ
มาก ใช่ใช่ใช่
แต่คือแบบโหร้องไห้เลยไม่ได้ร้องไห้แค่คู่รักแล้วนะมิตรภาพ
คือมันปูมา เออ
เออ
เพื่อนอะไรคือร้องไห้หมดอะ
ทิวทิวกับทิวกับเนย
เออร้องไห้เลยอ่ะ
เออน้ำตาคลออย่างงี้คือเรารู้สึกว่าแบบเราเชื่อมากเลยอะว่าแบบ
อ่ะ
คนรอบข้างอภิเษกกับความรักของเขาตัวเขาเองก็คือ รักตัวรักครั้งนี้มากๆมันเชื่อไปหมดมันแบบมันส่งผลโดยรวมออกมาหมดเลยว่าแบบ
เนาะ
ไม่แปลกใจที่ว่าเนาะ
เออความรักเขามันบริสุทธิ์อะ
จริง
มันทำให้เราเซอร์ไพรส์มาก
แล้วเขาก็แบบเนาะ แล้วมันมันเป็นการพิสูจน์ว่าความรักทำให้คนดีขึ้นจริงๆความรักที่ดีจะทำให้เราดีขึ้นจริงๆอะ
อืม ดีขึ้น
เนาะ
ซึ่งเนยก็คือดีขึ้นแบบ มึงมันแค่นี้เนาะคนเราแบบจะเอาใครสักคนเข้ามาแบบ
มันก็ต้องทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น
มีเออมันคือมันคือเป้าหมายในชีวิตแล้วแบบพอเนยมีสิ่งโฟกัสที่จะกลายเป็นยายทิเขาดีขึ้นเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาแบบเออโดยที่มันมีแรง support ของเพื่อนที่ก็พร้อม
เนาะ
เข้าใจ
ที่จะ
ครอบครัวด้วย
เออพร้อมที่จะยอมรับกับความเป็นเขาไปควบคู่กับการที่ยอมรับตัวตนของเขาและยอมรับความรักที่เขากำลังจะเอาเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม เออ
ใน
มึงมันน่า
ดีใจแบบ
เรื่องของเรื่องของครอบครัวด้วยเนาะคืออย่างป้าติ๋มเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาดีที่เขา
รักมากเลยนะ อื ม
แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
เขาคุยกับลูกได้ทุกเรื่องอ่ะแล้วลูกก็พร้อมที่จะ
จริง
เปิด
ยายติ๋
คุยกับ
คุยกับ
ม
เขาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้
เขา
อืม
เห็นถึงว่าครอบครัวเนี้ยครอบครัวของเนยอะสนิทกันแล้วก็มันทำให้ปัญหาต่างๆแบบ
ครอบครัวมันต่างกันเนาะ มันไม่เกินขี้คายโดยเร็ว
เออแล้วแบบว่าการคอนฟ lict อะไรเงี้ยเขาไม่เขาไม่เขาไม่พยายามที่จะขยี้ให้มันยืดเยื้อหรือทิ้งให้มันยาวมากๆอะไรเงี้ย
จบในตอน
แต่มันก็ไม่ได้ไม่มี timing ให้มันก็ถือว่าคือโอเคมาก
ใช่ จริงมันแบบ
เราชอบมากคือกำลังดีไปหมดเลยคือมันมี
มัน perfect ทุกอย่างเลย
เออมันมี dynamic ของการที่วูวูให้ให้ขึ้นรถไฟเหาะให้ทิ้งปมว่าอุ๊ย
เออ
อะไรยังไงแต่คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้หนักจนจนคลายแล้วแบบฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่อันนี้แล้วเหรอหรือว่าหรือว่ามันมันดูแบบมันดูไม่
เออ
make sense กับการที่
ใช
ใช
แบบว่าอ่ยู่ๆจะมาคายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
่ อันเนี้ยพอดีไปหมดเลย
เออนี่
เนาะ
พอดีไปหมดเลยคือความรักของแม่อะไรมันถ่ายทอดมาหมดเลยความรักของครอบครัว
ก็พี่น้องเนาะ
พี่น้องแก๊งเพื่อน
เออคือแบบ น่ารักมากอะแบบการจะปล่อยให้ลูกเราไปตามหาหัวใจ <laughs> ไปเลยเก็บกระเป๋าวันนี้เลยปะล่ะ
ไปเลยลูก
เออมึงเก็บทันบ้านล่ะ
ก็หัวใจมึงอยู่นู่นนี่
กูจะล้างมึงไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบโหน่ารักมากแล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบเนยมันถึงสามารถเป็นคนแบบนี้ได้เป็นตัวเองได้
เนาะ
ใช่
เต็มที่
มีอะไรก็พูดเนาะ
สามารถที่จะบอกได้ว่า
ต้องการอะไร
เออเรารักคนคนนี้แล้วเราก็
รู้สึกยังไง
มันทำให้เราดีขึ้นยังไงอ่ะคือมันบอกหมดเลยน่ารักมากน่ารักมากแบบ
เฮ้ยเก่งจังขอชมอีกอย่างหนึ่งคือ
เนาะ
เฮ้ย
การแบบที่สร้างเรื่องโดย
กิมมิค
มี กิมมิคที่มีวัดเป็นตัวตั้งอ่ะมันยาก
วัด
ยากมาก
มากเลยนะเรารู้สึกว่าแบบโห
ความรักที่พระนางอยู่ในวัดไปสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ มันยากมากเลยนะแล้วคือแบบถ้าเกิดทำไม่ถึงหรือปรุงปรุงไม่เป็นไม่อร่อยคือแบบมันจะประดักประเดิดแล้วจะ
ขำเลยอะ
<laughs> มันจะคลิกไปเลยอ่ะ
ขำเลย แบบอะไรอย่างว่ามากอะแต่ว่าอันเนี้ยเขาเขา
เออ แล้ววัดสวยมากนะคือทำออกมาได้แบบ
เขาปรุง เขาปรุงกลมกล่อมมากอะเขาเอากิมมิควัดคือตั้งแต่เราว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ตัวตัวนิ่ยายแล้วพอมาเป็นบทซีรีส์อะคือเขา
ใช มันท้าทายมากเลยเนาะ
เขาตั้งใจมากกับการที่เอากิมมิควัดหรือเอากิมมิค
เพราะมันคือแกนหลักเลยนะวัดอะ
กิมมิคความที่เนยชอบอะไรที่มันเป็นแปดศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
อืม เอออะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตเติบโตมาแบบ
จริงการเชื่อเรื่องพรหมลิขิตคือเส้นเรื่องมันคือการที่แบบเด็กคนหนึ่งเชื่อเรื่องพรหมลิขิตมากๆแล้วก็แบบเนาะ
อยู่ในชุมชนนะเออ
เนาะ
ใช้ชีวิตมาแบบนั้นอะมันน่ารักมากเลยอะแล้วชอบการที่มันวนกลับไปแล้วแบบ
ดีมาก
กลับไปสู่จุดเริ่มต้น
มันกลับไปสู่จุดเริ่มต้น
เออ
ฉลาดเล่ามากฉลาดเล่าจริง
ก็ยังคือเธอ
เนาะ
เออแล้ว location ทุกอย่างอย่างที่เคยชมไปก่อนหน้านี้เลยอ่ะมัน
จริง location
real มากแล้วก็ดีมากคือคือถ่ายออกมาไม่ใช่เป็นการปั้นแต่งดู over หรืออะไรแต่สิ่งที่ได้คือมันมันมัน
ธรรมชาติ
real อ่ะเออมันคือความ real บ้านริมคลองก็เออเออใช่จริง
ใช่จริง
วัดในชุมชนก็คืออย่างนั้น
วัด เออหอเช่าของพี่ทิมาบ้านพี่ทิที่เชียงใหม่มาทุกอย่างห้องเนยหรืออะไรคือแบบน่ารักมาก
ชุมชน
เนาะ
นะให้ให้เขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดการแต่งกายของทุกคนการอินกับ
ใช่
character หรืออะไรคือแบบ
เรื่องบท
ดีอ่ะอืม
บทภาษาภาษาที่ใช้ด้วย
ภาษาด้วยเออ
เราพูดตลอดเลย
มึงถ้าชีวิตจริงมีคนพูดอย่างเงี้ยแปลกมากแต่พอเป็นเนยกูเชื่อว่ามี
มันเออแปลกมาก
เพราะเขาทำให้เราเชื่อจริงๆคือ
เออเชื่อเลย
อย่างตัวทิวอย่างแบบว่ามาแจ้งเรื่องแบบนายโอ้โห
คำอ่ะอื
เออคำอ่ะแล้วรู้สึกว่า
ม
ขึ้นยาน
คำเบียวมากแต่ว่าพอมาอยู่กับซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเลยดูว่า
อืม
คนนี้เขาพูดจริงๆ
นี่มันคือธรรมชาติของเขาจริง
อืม
เฮ้ยชม
ๆเนาะ
ดีใจมาก
หมดไส้แล้วอ่ะ
ชมหมดไส้จริง
เออดีใจมากดีใจที่แบบยูกล้าฉีกแล้วยูก็ทำมันได้ดีโหเป็นกำลัง
อืมสำเร็จ
ประสบความสำเร็จมาก
ใจให้แบบมากมีคนบอกเยอะมากว่าน้องกูเนี่ยบอกว่าจริงๆเรื่องราวในนิยายมันยังมีอีกหลายเรื่องให้แบบให้เออแต่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ
ไม่ได้อีกไหมเออ จะยังไงต่อ
มีโอกาสไหมในอนาคตใครรู้ข่าวคราวยังไงก็มาแจ้งได้นะคะแต่สำหรับเราถามว่ามัน
เนาะ
complete ไหมคือมัน complete
เออ
complete
แล้ว
คอมพีแล้วนะ
แล้ว
มัน complete มากๆแล้วเราเราเราคือสบายใจมากกล้าพูดเต็มปากว่าแบบ
ส่งตัวละคร
เนาะ
มึงมาดูพี่จะตีสิจ้ามาดูพี่จะตีนะเนยสิจ้าอย่างเงี้ยมันน่ารักอืม
เออ แล้วชอบแบบไอ้นี่นะอีกอันหนึ่งก็คือ พอทิ้งเวลาไปอ่ะการการเปลี่ยน charac การเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ character อะไรเงี้ยมันทำให้เราเชื่อว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆคือ
เวทีวัดภูเออ
สองปีผ่านไปหรือว่ากี่ปีผ่านไปอ่ะแล้วพอแบบลุคมหาลัย
จริง
ที่ดู relax ขึ้นดูแบบเนาะ
เออทีก็คือแบบว่าแบบ
ดี
น่ารัก
ตัดผมสั้นเป็นแบบแมวเงื้อ
อืมการที่เราจะเปิดใจให้เด็กเบียวๆคนนึงอ่ะเราเชื่อสนิทใจเลยว่าแบบเออสามารถตกหลุมรักเด็กคนนี้ได้จริงๆเนาะ character มันน่ารักมากทุกคนคือโหดีใจที่ได้ทำเรื่องนี้ขอบคุณแฟนช่องทุกคน
อืม
ใช
นะคะที่ติดตาม
่
ใช
เรามาทุกสัป่ดาห์และเราก็ได้ landing มันจนจบ
เนาะค่ะ
ด้วยกันแบบนี้ดีใจ
ดีใจมาก
เหมือนแบบเหมือนเมื่อวานเมื่อวานก็คือแบบเล่น
มากดีใจมาก
Twitter แล้วก็ไปเห็นแบบน้องต้าทวีตบอกว่านิยายซีรีส์แล้วตอนเนี้ยซีรีส์ก็กลับไปสู่นิยาย
นิยาย
ใช่
อีกครั้ง
อ๋อกลับ
ส่งทุกตัว
หนึ่ง
เข้าไปเหมือน
ละคร
เออสองตัวละคร
เดิม
ใช่ตอนนี้ก็ไม่มียายทีกับยายเนยเฮ้ยถูกละเออ
เนาะ เออ เยทีกับน้องเนยเนาะ
น้องเนยอีกแล้วนะก็เป็นต้าบอมเนาะ
เนาะน่ารัก
เออ
ดีใจแทนน้องนะเป็นผลงานเรื่องแรกที่เป็น
มาก
โอ้โห
เคมีด้วยกันแล้วมัน
ใช่ใช่
เออเป็นผลงานที่
มันน่ารักอะเป็นผลงานคู่ที่
ดีอ่ะ
เนาะเป็นเคมี
แจ้งเกิด
แจ้งเกิดเลย
เออขอให้น้องประสบความสำเร็จเป็นกำลังใจให้คู่นี้มากๆนะคะแล้วก็ถ้าใครรู้ข่าวข่าวอะไรหรือแบบมีข้อมูลอะไรก็มาบอกได้นะเราตามให้กำลังใจ
เออ ได้จ้า
support เสมอเลยตรงนี้เนาะเป็นกำลังใจพี่แชมป์ด้วยนะติดตามงานหน้าๆของพี่แชมป์เสมอเลยนะคะ
เนาะ ใช่ แอบแซวยังมีลายเซ็นพี่แชมป์อยู่ในหลายๆซีนเลยนะ
เออ
จริง
อาคารเรียน
อาคาร
อาคาร
อะไรอย่างเงี้ย
เรียนใดๆ
เรียน ที่เดิม
เออ
เออสไตล์การกำกับเขามันชัดเนาะเป็นเป็นลายเป็นลายเซ็น
ชัดเจนมาก แล้วจะชอบทิ้งทิ้งแบบว่าแบบว่า transition แบบเป็นอาคารแล้วก็ค่อยอะไรอย่างเงี้ยน่า
ใช่
จะมีเสียงเข้ามา
รัก
หิน
ก่อน
เออ
เราชอบการเล่าเรื่องของเขาที่ มีเสียงพากย์เข้ามาเรื่อง
ใช่
ใช่
เนี้ยใช้แบบใช้เยอะมาก
ใช่
เสียงความคิดเสียงเสียงที่เอานักแสดงมามาไว
มาเล่
ซึ่งซึ่ง
โอเวอ
า
ร์
ซึ่งเราว่ามันดีมันมันทำให้คนดูเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็
ใช่ ถูก
การเล่าเรื่องมันทำให้การเล่าเรื่องมันมันมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจอะไรก็ได้อะ
ใช่ใช่
ในความคิดของตัวละคร
ฉลาดเราเพลงก็เพราะมากเลย
เพลงแล้วแบบเพลงแบบเก่าๆเอามาแบบใช่
เพลงเพราะมาก
อะไรเงี้ย
เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ ใครคิดถึงซีรีส์เรื่องนี้ก็วนกลับมาดูกับเราได้ รอบที่ N ไปเลยแม่
เออ
ใช่ playlist พี่รี
เย้
ไปแล้วจ้า
ครับผม
เย้ขอบคุณ
ดีคร
เดี๋ยวไว้เจอกันใหัม่กันนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ